สวัสดีเพื่อนๆชาว NIGHT CROWS กันด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเติมแพ็คไหนคุ้มที่สุดนั่นเองเอาละเดี๋ยวเราคุยก่อนแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะว่ามันมีอีกแบบหนึ่งด้วยโดยเดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ขึ้นให้ดูนะครับซึ่งมีคนเปิดได้แล้วก็อยู่เซิร์ฟอะไรว่าไปฮะเป็นสัตว์แดงเป็นสัตว์ทองเป็นสัตว์ม่วงเป็นอะไรอีกเรื่องแต่ให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเซิร์ฟเกาหลีที่ขายกันเนี่ยสัตว์ทองอ่ะราคาเป็นแสนนะครับโอเคไหม skill เป็นแสนนะครับทุกอย่างที่มันแบบแรงๆอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแสนนะครับเนี่ยไอเนี้ยคือเป็นแสนนะครับส่วนม่วงเนี่ยหลักหมื่นนะครับแต่ว่าเราแลกได้เนาะไอปัญหาคืออันนี้มากกว่า เหมือนแอดนะครับถ้ามีก็หลักแสนเช่นเดียวกันครับ skin อาวุธอุปกรณ์ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสีอย่างเงี้ยหลักแสนแทบหมด โดยอันเนี้ยเป็น ID ที่เรียกว่าเป็น ID ไก่แล้วละกันเนาะเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดหลังจากนั้นเปิดเฮ้ยดวงดีได้ว่ะขายเลยมีคนดึงทันทีครับ 25,000 ปิดเรียบร้อย หรือเป็นสัตว์ม่วงที่ผมเจอเนี่ยราคาอยู่1,000 กว่าบาทนะครับก็คือขายยก ID จบเรียบร้อยอะไรอย่างนั้นนะฮะ อันนี้เอาให้เข้าใจก่อนอันนี้ที่ให้ดูเนี่ยคือสัตว์ส้มไหมถ้าผมไม่พลาดคือ legend เนาะ แต่ว่าทีเนี้ยมันมีสัตว์เนี่ยมันมีอีกหลายแบบนะครับเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีหลายตัวครับ เอาให้เข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะดังนั้นดีที่สุดเนี่ยก็ควรเอาให้มันเป็นส้มนั่นแหละถูกแล้วก็อันนี้แหละที่คุยกันเนี่ยจะเรียกส้มหรือว่าเรียกยังไงดีวะ แต่มีอีกแบบนึงที่คนต้องการเลยเนี่ยคือสีแดงเลยมันมีแดงอ่ะคือดีสุดอันดับรองลงมาคือส้มนะครับซึ่งไอ้ส้มเนี่ยตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาทตอนที่เกมเปิดใหม่ๆเนี่ยซื้อกัน 50,000 ไม่ออกนะครับแต่มาออกกันใน 20,000 กว่าบาทเอาง่ายๆว่าออกแน่นอนเนาะเอาละทีนี้ทำไมต้องบอกก่อน ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่า ราคาซื้อ ID เนี่ยราคานี้นะ เก็ตตรงนี้ก่อนนะสีม่วงเอาง่ายๆว่าไม่เกิน 3,000 คือสัตว์ม่วงเนี่ย สัตว์ม่วงเนี่ยราคาไม่เกิน 3,000 จบนะจบก่อนแต่ถ้าสัตว์สีส้ม legend เนี่ยส่วนใหญ่ 2-3 หมื่นที่ขายกันนะครับถ้าสีแดงไม่รู้ราคาว่ะแต่คงมากกว่า 50,000 แน่นอนโอเคทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาในส่วนของการเติมว่าเติมแพ็คไหนบ้างและที่มันดีเนาะโดยอันดับแรกผมจะเอาให้ดูเลยครับ อันนี้เอาให้ชัดก่อนนะมันเรียกว่าจะเป็น part ก็ได้แต่มันแยกเนาะ part summon part อาวุธ part <laughs> บัตรพา คือมึงก็โกคาร์ดเครื่องประดับคาร์ดคือมึงเยอะไป มึงก็เอาซะ4 part เลยโอเค4แพ็คเนี่ยสมมติว่าเราเอาแค่สัตว์แล้วกัน 2,000 เพชรเอาละทีนี้เราก็ไปคำนวณดูซิว่า ไอมูลค่าของเพชรเนี่ย มันเท่าไหร่วะ เราลองไปเสร็จนะครับถ้าเติม 4,000 บาทนะครับเติม 4,000 บาทจะได้ 8,000 เพชรเราหารเฉลี่ยเลยก็คือ 1,000 บาทนั่นเองครับโอเคทีนี้เรารู้ยอดแล้วเนาะ 2,000 เพชรคือ 1,000 บาทย้ำก่อนนะ หมายความว่าคุณมีสิทธิ์สุ่มตรงเนี้ย11 รอบ 1 รอบ 1 รอบเนี่ยยาวเลย1 รอบ 1 รอบ 1 รอบรอบยาวเลยเอาง่ายๆเปอร์เซ็นต์ที่ผมนับน่าจะไม่เกิน40 รอบแล้วกัน คิดว่านะไม่น่าเกิน40 รอบเนาะ โดยหลังจากสุ่มเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่มีดวงว่าคุณจะได้หรือไม่ได้นะครับคนละเรื่องนะโอเคป่ะอ่ะคุณเติมไปเลย1,000ได้ไม่ได้โอเคเราไม่รู้ไม่มีการันตีนะครับไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะได้ส้มหรือทองหรือม่วงนะ ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะดังนั้นถ้าหากใครต้องการที่จะได้สัตว์ม่วงสู้ไปซื้อ ID ราคา1,000 กว่าบาท ดีกว่าไหม อันนี้คือคำถามนะดีกว่าไหมแต่ถ้าใครอยากได้แบบเฮ้ยสีส้มเองเลยดีกว่าก็ลองดูก็ได้จะสุ่มเองก็ได้แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะออกง่ายนะฮะเลเกมนี้แม่งตึงแบบ ตึงสุดๆอะตึงตั้งแต่กูเคยเล่นเกมมามันตึงแบบ ตึงไม่เห็นใจกันอะเกมนี้คือมันโหดมากนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณจะออกเนาะโอเคอันนี้คือแพ็คแรกอยากให้เข้าใจก่อนนะโดยแต่ไอหน้าไอคอนแถวนี้ ไอแถวรูปบวกอะไอแถวรูปตัวละครตรงเนี้ยโอเคไหมแตะเข้าไปเดี๋ยวคุณก็เจอเนาะอันนี้คืออย่างแรกเอาให้เข้าใจก่อนนะเพราะไม่งั้นกลัวเพื่อนๆเทียบราคาไม่ได้เนาะอันดับต่อมานะครับอันนี้เรียกว่าเป็นแพ็คปีกดำนะครับซึ่งแพ็คนี้ราคาอยู่ที่700 บาท เห็นแล้วใช่ไหมได้อะไรบ้างเอ่ย 1,600 เพชรนะครับแล้วก็ได้อันนี้ซึ่งมันทำอะไรได้บ้างครับสิทธิพิเศษครับคุณจะได้ EXP ตรงนี้2เหรียญนี้นะครับแล้วก็สามารถสุ่ม ได้ด้วยโดยคุณจะไปเลือกเอาว่าจะเอาเป็น อาวุธหรือพาหนะเพื่อนๆไปเลือกกันเอาเดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนท้ายเนาะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมกับได้เพชร 1,600 เคลียร์นะ อันดับต่อมาครับ ในส่วนของ ไอแพ็คอย่างเงี้ย ถ้าถามผมเนี่ยเติมก็ดีถ้าเล่นจริงจังวงเล็บเติมก็ดีเหตุผลเพราะอาวุธพวกนี้หลังจากที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะครับที่ไอเป็นบวกบวกทั้งหลายเนี่ยหลังจากที่เราไม่ได้ใช้เราสามารถเอาไปใส่ ในสมุดต่อได้ ดังนั้นมันเลยคุ้มสำหรับสายจริงจังนะครับวงเล็บสายจริงจัง คุ้มนะครับและอันเนี้ยมันจะได้อะไรต่อเว้ย มันจะได้ 2,000 เพชรครับ ซึ่งกิลหลายๆกิลมีการตกลงกันแล้วว่าวันนี้เปิดวันแรกมันยังบริจาคไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมไปของกิล บริจาค วันแรกนะครับมันจะบริจาคไม่ได้ครับมันจะบริจาคได้วันที่2ครับซึ่ง1รอบในการบริจาคคือ300เพชรทั้งหมดอยู่ที่900เพชรครับที่คุยกันอยู่ณตอนนี้กิลใหญ่ๆมี2แบบครับวันที่2คือวันพรุ่งนี้วันที่13อ่ะบริจาคอันนี้ก่อนเพราะหลังจากบริจาค จะได้กล่องโมริออนตรงนี้ครับไอเปิดตรงเนี้ยไอหีบสมบัติเนี่ยเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในกิลจะได้ทั้งหมดเลยนะครับและในวันที่13แม่งเติมอีกรอบนึงด้วยก็จะได้อีกกล่องหนึ่งอีกซึ่งโมริออนเอามาทำอะไรเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมเผื่อหลายๆคนไม่ทราบนะครับไอหินตรงกลางเนี่ยเรียกว่าหินโมริออน เอาไว้สร้างอาวุธครับของฟ้าโอ้ยเพียบเลยผมบอกเลยเราลองไปที่หน้าสร้างกันได้ครับแล้วทีเนี้ยเราลองมาที่อาวุธสีฟ้าคุณลองดูนะมันใช้โมริออน10ชิ้นซึ่ง1ชิ้นในตลาดขายกันอยู่3 ถึง 500 บาทฟังไม่ผิด แต่ไอหินเมื่อกี้ถ้าเราได้กิลที่ตกลงกันมาแล้วว่าวันที่2จะเปิด 1ครั้งทุกคนในกิลจะได้ไม่ต่ำกว่า50ก้อนดังนั้นหมายความว่าอันเนี้ย1ก้อนผมตีต่ำว่า300แล้วกัน เพื่อนๆจะได้ไม่ต่ำกว่า 15,000 เพชรโดยทันทีและจะสามารถสร้างอันนี้ได้เลยครับ ได้เลยไอ้ที่มันยากเนี่ยคือใบอันนี้ซึ่งสามารถไปดอกกับมอนได้แต่อันเนี้ยมันยังไม่ยากเท่าโมริออน อีเนี่ย หนักมาก <laughs> อีเนี่ยโคตรหนักเลยดังนั้นหมายความว่าถ้าใครที่เป็นกิลตกลงกันมาแล้วเช่นแดดดี้คิมผมไปฟังมาเขาก็คุยกันว่าจะเอาละผมก็อยากเข้าแต่ว่าเข้าไม่ทันไม่ได้อยู่ในกิลเขาก็เลยไม่ทันเนาะส่วนกิลที่ผมคุยกันไว้ก็ดันมีปัญหาเพราะว่าในส่วนของ ID ผมเนี่ยดันเข้าไม่ได้เรียกว่าสร้างผิดเซิร์ฟแล้วกันสร้างผิดเซิร์ฟก็เลยไม่ทันก็เลยอดไปที่เหลือตอนนี้ผมอยู่กิลมั่วนะต่อไปชัดเจนก่อนนะอ่ะทีนี้เรากลับมาเรื่องเดิมครับในส่วนของแพ็คไหนต่อดีเมื่อกี้ต้องอธิบายไงผมกลัว คนไม่เคยเล่นเยอะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับอันนี้เอาให้ get และเข้าใจกันก่อนเนาะแล้วก็อันดับต่อมานะครับจะมีในส่วนของแพ็คพวกนี้ครับนี่ได้อาวุธครับอันนี้ก็คุ้มครับ 1,000 และได้แต่ที่เหลือก็สุ่มเอาและอันนี้เป็น step นะครับ ชัดเจนก่อนนะแต่อันเนี้ยเป็นอาวุธครับแล้วก็มีอีกอันนึงนะฮะจะเป็นในส่วนของ มันเป็น step เหมือนกันเนาะอ้าวอยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้ step พาหนะครับ เดี๋ยวมีคนถามว่าเติมยังไงเนาะก็คือต้องเติมอันนี้2รอบครับ อย่างละ2รอบอะครับก็คือ 2,400 เพชรแล้วก็อันเนี้ย 2,000 บาทอันเนี้ย 4,000 บาทคูณ2เข้าไป คูณ2เข้าไป 2,000 เพชรก็ประมาณ 1,000 บาท 1,200 ก็ประมาณสัก 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็มาบวกกับอันนี้ 8,000 อันนี้ 4,000 เบ็ดเสร็จไม่เกิน 15,000 ครับคุณจะได้สัตว์ม่วงการันตี ที่เหลือเนี่ยผมเลยอยากย้อนไปตอนต้นคลิปไงสัตว์ม่วงเนี่ยการันตีอ่ะถ้าซื้อ ID อ่ะ 1,500 <laughs> ไม่เกิน 3,000 ผมเลยอยากย้ำกันตรงนี้ว่าเพื่อนๆครับผมไม่ได้บอกว่ามันไม่คุ้มนะการเปิดสัตว์เยอะยังไงก็คุ้มเพราะว่าคุณจะได้เอาไปผสมหรืออะไรอย่างเงี้ยสัตว์เยอะมันคุ้มครับแต่ที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูว่าเราสายเติมเยอะเปล่า สมมุติถ้าเติมแบบไม่ได้กะเติมเยอะอะแบบกูกะเล่นแค่ 1,000 2,000 แล้วกูพอเล่นได้แล้วอะแล้วมีสัตว์ม่วงเล่นได้อะ ก็พอแล้วนะจริงๆจริงๆหาไอดีเถอะถ้าถามผมนะอันนี้คือผมอาจจะตอบเหมือนไม่เหมือนกับชาวบ้านนะผมก็ดูเป็นเม็ดเงินน่ะสมมุติถ้าสัตว์ม่วงเหมือนกัน ID หนึ่งเติมตั้ง 15,000 อีก ID หนึ่งกูซื้อไม่เกิน 3,000 บาท โอเคป่ะ ที่เหลือเดี๋ยวรอดูสัตว์ส้มอีกทีว่าพรุ่งนี้ราคาจะลดอีกหรือเปล่าด้วยนะครับอันนี้ผมยังไม่รวมนะสมมุติถ้ามีคนลดเหลือสัก 15,000 อ่ะทีนี้คุณก็มาคำนวณใหม่สิ 15,000 สัตว์ม่วง กับ 15,000 สัตว์ส้ม ก็ไปเลือกเอา ถือว่าผมมาบอกแหล่งให้นะครับที่เหลือก็ตามสะดวกนะครับ ในส่วนของ part อื่นๆเนาะจะมีเป็นอันนี้นะครับเราจะได้ประดับขนอีกาซึ่งมันจะบวก4มาเลยอันนี้ก็คุ้มครับ ใครเล่นยาวผมบอกเลยนะเติมเลยอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะใส่ยาวอันนี้ใส่ยาวเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของอื่นๆเนี่ยมันจะมีเป็นอันนี้ละแต่ว่าเมื่อกี้เราได้ไปละ 1,000 บาทคือได้แล้วดังนั้นอันนี้ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับเราได้จากประดับอันเมื่อกี้ไปแล้วแล้วก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เราเวลไปสักระยะ ตัวเกมเนี่ยมันจะมีแบบแพ็คขึ้นมาให้เราเติมนะครับเป็นแพ็คให้เราเติมอ่ะคือแม่งเด้งเลยอ่ะนั่นผมไม่รู้ว่าต้องกดที่อันนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นแพ็คให้เราเติมอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คุ้มเพราะราคาแม่งถูกมาก อันเนี้ยถูก มากๆนะครับ75 บาทอย่างเงี้ยนะไป skin คือมันจะขึ้นมาเรื่อยๆหลังจากที่คุณเล่นเติมไม่หยุดอ่ะผมบอกเลยกี่แพ็คก็เติมไม่หยุดอ่ะโอเคไหมอ่ะผมว่าคลิปนี้น่าจะเคลียร์เบ็ดเสร็จสำหรับทุกอย่างนะครับว่าเติมแพ็คไหนดีผมอธิบายครบแล้วนะครับส่วนที่เหลือคนถามว่าแล้ว กลุ่ม ไป Facebook พิมพ์ว่า NIGHT CROWS Thailand ก็ได้เจอละที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมีคนโพสต์ขายเดี๋ยวคุณเจอเลยเดี๋ยวคุณเจอเลยที่เหลือคุณก็ไปเลือก ID กันเองสำหรับ คนที่อยากได้นะครับก็คลิปนี้ขอจบเป็นเพียงประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับผม